สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้การสร้าง Gallery โชว์รูปภาพนะครับ แบบไม่ต้องใช้ Plugin เลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีเทคนิคการสร้างเว็บไซต์ใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ ตอนนี้เราไปดูวิธีการสร้าง Gallery โชว์รูปภาพแบบไม่ต้องใช้ Plugin กันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ สำหรับในเรื่องของ Gallery ใน Wordpress นะครับ ในตัว Wordpress เองจริงๆแล้วก็มี Gallery มานานมากแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการสร้างเนี่ยอาจจะยังงงๆอยู่นั่นเอง แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ การสร้าง Gallery ใน Wordpress นั้นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ เราสามารถสร้างได้ทั้งในเพจแล้วก็โพสต์ที่เราใช้ Block Editor ได้เลย หรือถ้าใครใช้ Elementor เราก็สามารถสร้าง Gallery ใน Elementor ได้เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้ง2แบบ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ เราไปที่ Post แล้วก็ All Post กันก่อน ตรงนี้เราคลิก1ทีครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โพสต์ไหนก็ได้ สมมุติว่าผมไปที่โพสต์ล่าสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกไปที่โพสต์เลย จากนั้นนะครับ พอเราคลิกเข้าไปที่โพสต์นะครับ เราก็จะสามารถใส่ Gallery ได้ทันทีครับ โดยวิธีง่ายๆ ให้เราไปที่ตำแหน่งที่ต้องการก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา Gallery ใส่ไว้ใต้ย่อหน้านี้ ผมก็คลิกไว้ที่ย่อหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดเครื่องหมายบวกหนึ่งที ปึ๋ง มาแล้ว Gallery เนี่ยจะอยู่ด้านล่างๆตรงนี้นะครับ จะอยู่ในรูปแบบของ Media นะครับ Gallery ตัวนี้ หรือถ้าใครหาไม่เจอเนี่ย เราก็ค้นหาคำว่า Gallery นะครับ G A L L เห็นไหมครับ มันก็มาแล้ว แล้วก็กดตึกใส่ลงไปได้เลย มันก็จะมีอัปโหลดกับ Media ส่วนมากนะครับ ชอบเลือก Media มากกว่านะครับเดี๋ยวลองกด Media หนึ่งที่ กด Media ปุ๊บ มันก็จะให้เราเลือกรูปภาพที่อยู่ในระบบของเรา สมมุติว่าผมเลือก 1 2 3 4 5 สังเกตดูมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเลือกผิดเราก็แค่กดติ๊กออกแค่นี้เองนะครับผมเลือกมาใหม่ ปึ้ง แบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 โอเค ยังมีอีกนะครับ ก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ เลือกจนกว่าเราจะพอใจ เสร็จแล้วกด create new gallery 1 ที เท่านี้ครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอการจัดการ Gallery ของเจ้าตัว Media Manager ของ Wordpress นะครับ เราสามารถที่จะใส่แคปชั่น สมมติว่าเราใส่แคปชั่นนอนดูดาว แบบนี้นะครับ แล้วก็สาวช้อปปิ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับผม หรือตรงนี้ทางด่วนผมขอใส่ไปแค่ 3 อันก่อน ที่เหลือเนี่ยมันก็อาจจะไม่แสดงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่นะครับ ทีนี้จากตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะจัดลำดับของมันได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเอาไอ้ตัวนี้หนังสือไปไว้แทนที่แล้วก็ลากมา เอาตรงนี้สาวช้อปปิ้งลงมาไว้ข้างล่างก็ลากมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยเลือกผิดอยากจะเลือกใหม่นะครับ แล้วก็กากบาทลบทิ้งไปได้ แล้วลอง insert to gallery ดูนะครับเดี๋ยวลอง insert ดูนะ เราคลิกดู1ทีปุ๊บเรียบร้อย gallery มาแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ครับเจ้าจำนวนคอลัมน์ตรงนี้เนี่ยมันก็แก้ได้ด้วยนะครับ ให้เราไปที่เฟืองนะครับ ถ้าใครปิดเฟืองอยู่เรากดเปิดก่อนปุ๊บ มันก็จะมี option ของ Gallery นี้ เราสามารถที่จะเลื่อนสมมติเป็น 2 คอลัมน์ 3 คอลัมน์ 4 คอลัมน์ 5 คอลัมน์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่เลือก crop image ไว้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะรูปภาพไม่เท่ากัน เพราะว่ามันจะถูกจัดโดยใช้ขนาดของภาพแบบปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก crop นะครับ เราเลือก crop สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยเท่าๆกันหมด เพราะว่ามัน crop ให้เรานั่นเอง ส่วน link to ตัวนี้ก็คือเราจะไปที่หน้า attach file หรือ media file ก็ได้ผมเลือก media file ดูนะครับ ส่วน image size เนี่ยเราจะเลือกเป็นเล็กใหญ่กลางอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดคอลัมน์ของเรา ถ้าคอลัมน์ของเรามันเยอะๆ เราก็เลือกขนาดเล็กได้นะครับ ภาพจะได้ไม่แตก ทีนี้พอเราอยู่ตรงนี้ใน Block Editor เนี่ยก็ให้เราเลื่อนได้นะครับอย่างนี้ปุ๊บ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เห็นไหมครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา หรือจะ edit ก็ได้ replace image หรือจะ write caption แล้วก็คลิกตรงนี้ write caption เป็นคำว่าทางด่วน ได้เลย เห็นไหมครับหรือใครจะกดที่ Media Library ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ โอเค เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอกด cancel 1 ที พอดีไปโดน มันน่าจะไปโดนปุ่ม upload นะครับ ต้องกด Media Library อย่างนี้นะครับ ที่ Media Library นะครับ เวลาเราเข้ามาเนี่ย เราติ๊กก็คือเพิ่มรูป มันจะขึ้นว่า add to gallery สมมติผม add ก็จะเข้าสู่อันนี้นะครับ มันก็จะลงมาอยู่ล่างสุด เดี๋ยวผมกากบาทไปก่อน เดี๋ยวจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับเรากดใหม่ไปที่ Media Library ต่อ ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ โดยที่เราไม่ต้องการเพิ่มเนี่ย แล้วก็ไปที่ Edit Gallery ตรงนี้ มันก็จะเข้ามาหน้าแก้ไข แล้วก็จัดเรียงลำดับได้ตามเดิมนะครับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มรูปภาพเข้าไปใน Gallery เรากด Add to Gallery 1 ที หลังจากที่เรากด Media Gallery เมื่อกี้แล้วนะครับเรากดตรงนี้ 1 ที ก็จะเพิ่มรูปภาพไปใน Gallery ละ ก็จะอยู่แบบนี้ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดู เสร็จแล้วกด Update Gallery 1 ทีนะครับ รูปภาพรูปนี้ก็จะมาละ ทบทวนใหม่อีกครั้ง เดี๋ยวเรากด Media Gallery ก่อน นะครับ มันก็จะโผล่มาหน้านี้ Add to Gallery แต่ถ้าเราไม่ add เราต้องการ edit เราก็กดปุ่ม edit เราจะเอารูปนี้ออก เราก็กดคลิกที่นี่ 1 ที แต่ถ้าเราต้องการ add เราต้องการเพิ่ม เราก็กด add to gallery กดเพิ่มรูปภาพลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ Media Library นะครับ ซึ่งจริงมันทำมาได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันอาจจะยังไม่สะดวกมาก ตอนนี้เนี่ยการทำ Gallery ของเราสะดวกมากๆ เหมาะสำหรับคนที่เขียนบทความแล้วต้องการลง Gallery มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองกดอัปเดต1ที เพราะสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้ Plugin นะครับสำหรับการทำให้มันเป็น Gallery สวยๆ แบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วหลังจากที่เราอัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Preview กันเราคลิก Preview ก็ได้ แล้วกด Preview in New Tab ปึ้ง ให้มันเด้งมาที่หน้านี้ เด้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหม Media Gallery มาแล้ว ตรงนี้เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรูปภาพที่เราได้ทำการใส่ไว้ใน Gallery พอเราคลิกที่รูปเนี่ยอันนี้เป็น Lightbox อันนี้เป็นความสามารถของธีมนะครับความสามารถของธีมนะครับ เป็น Lightbox ส่วนรูปที่เราใส่เจ้าตัวแคปชั่นไปเนี่ยมันคลิกไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นที่บั๊กของธีม หรือว่าอาจจะเป็นที่เป็นข้อจำกัดของธีมนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของการสร้าง Gallery ในโพสต์หรือว่าในเพจของเราสามารถสร้างได้เลยจาก Block Editor เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Elementor ครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของ Elementor เดี๋ยวผมจะคลิกที่ใดที่หนึ่งออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรากดออกที่นี่ครับ กดคลิกรูป Wordpress ตัวนี้ออกไป เราจะไปหน้าเพจที่เราเคยทำไว้ด้วย Elementor ครับเราไปที่เพจแล้วก็ All Page ละกันตรงนี้นะครับ เราคลิกหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าที่เราทำไว้ด้วย Elementor Sample Elementor ตรงนี้ ผมขอกด Edit with Elementor เข้าไปเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับผมลงมาข้างล่างสุด ลงมาตรงนี้ กดคลิกหนึ่งที แล้วผมจะกดที่ New Section ขึ้นมาใหม่นะครับเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เจ้า widget ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Gallery นะครับGallery พิมพ์ผิดนะครับ โทษที มาแล้วนะครับ Basic Gallery ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราใส่เข้าไปปุ๊บ Basic Gallery เราใส่ Basic Gallery เนี่ยเป็น Gallery ฟรีที่มาจาก Elementor เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อเวอร์ชัน Pro เวอร์ชันอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ Advanced ในเวอร์ชัน Pro ก็มี หรือเราจะไปใช้ Add-on ต่างๆ ที่ผมเคยสอนไปก็ได้นะครับ มันก็จะมีตัวลูกเล่นมากกว่านะ แต่ว่าเอา Basic ก่อน เราลองคลิกลงไปดูครับ Basic เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเจ้า Wordpress Gallery เมื่อกี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราติ๊กได้ติ๊กได้ ติ๊กแบบนี้ แล้วเราก็กดสร้างคลังภาพใหม่ มาละเหมือนกันเป๊ะนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ ใส่แคปชั่นได้ เห็นไหมครับตรงนี้ใส่แคปชั่นได้ ตรงนี้อาจจะใส่ไปว่าทางด่วนเป็นต้นนะครับผม เราใส่อย่างนี้ได้เลย เราคลิกใส่คลังรูปปุ๊บ มันก็มาละ เห็นไหมครับ อันนี้คือ Gallery แบบง่ายๆใน Elementor ถ้าเราต้องการแก้ไขนะ เราก็คลิกที่ Edit 1 ที มันก็จะเข้าสู่โหมด Edit Gallery เหมือนเดิมครับ เหมือนที่เราเห็นในส่วนที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ หรือจะเพิ่มไปยังคลังภาพก็คือ add ตัวนี้เราติ๊กเพิ่ม กด add มันก็จะเพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราลบทิ้งไปก่อนนะครับ เอากดใส่คลังรูปเหมือนเดิม ทีนี้มาถึงขั้นตอนการปรับแต่ง การปรับแต่งใน Elementor ค่อนข้างหลากหลายกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเลือก image size ก่อนให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ เอาสัก 300 ก็ได้นะครับ คอลัมน์ 4 ถ้าน้อยไปเราก็เลือก 5 เอาให้มันเหมือนกันนะครับ ผมจะให้มันเหมือนกันเลย เห็นไหมครับว่าตัวที่มีแคปชั่นก็จะมีด้านล่างอยู่ตรงนี้ Link to media file Lightbox คืออะไร Lightbox ก็คือเวลาคลิกแล้วให้มันขยายใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรากด yes ไปก่อนนะครับ order by อย่างนี้เลือกได้นะครับ จะ random ก็ได้ random คือการสุ่มนะครับผม ถ้าเราอยาก random เราก็ random ถ้าเกิดว่า default ก็คือสิ่งที่เราจัดเรียงเอาไว้นั่นเองเดี๋ยวเราขอเพิ่มรูปภาพอีกสักหนึ่งรูปนะครับผม พอดีเนี่ยตอนนี้มันเป็น 9 รูปอยู่นะ ผมอยากจะเพิ่มให้เป็น 10 รูป ผมเอาเป็นรูปนี้ละกันปุ๊บ 10 รูปมาละ กดใส่คลังรูป เห็นไหมครับ ใส่ง่ายๆเลยนะ เราสามารถที่จะแก้จะจัดเรียงใหม่ได้เสมอ อันนี้แท็บแรกเราจบแล้วนะครับ เวลา edit gallery อย่าลืมนะครับ เวลาจะ edit อะไรใน Elementor ไปที่ดินสอของมันนะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า edit สิ่งนั้นอยู่ เราก็กดแก้ อันนี้แท็บ content เสร็จแล้ว เราไปแท็บ style กันบ้าง ที่แท็บ style นะครับ ดูนะครับ spacing เนี่ยเราเลือกได้เลยนะ เราไปที่ custom แล้วเราก็เลือกระยะห่าง สมมติห่างมาก ห่างน้อยนะครับ บางคนอาจจะชอบห่างน้อยๆ อย่างนี้ จะได้ดูติดๆกันนะครับ border type นะครับ มีกรอบหรือเปล่าลองดูนะครับ ถ้ามีกรอบก็เป็นอย่างนี้ solid นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะประยุกต์กรอบเป็นแบบที่เป็นกรอบรูปนะครับ อย่างนี้ผมใส่ตัวเลขลงไป สมมติใส่เป็น 10 เยอะไปก็ลดลงมานะครับ ใส่สัก 9 8 7นะ5 4 เอา 5 ละกันนะครับ ใส่สัก 5 เสร็จปุ๊บเราเลือก color ของกรอบสักหน่อยเป็นสีขาวนะ color แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะดูเป็นกรอบรูปและ ถ้าเกิดว่าพื้นหลังของเราไม่ขาวไปด้วย มันก็จะไม่กลืนกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ border radius เราก็ใส่ได้นะครับ สมมุติว่าเราใส่ 6 ลงไป มันก็จะโค้งๆนะครับ เป็นกรอบโค้งๆแบบนี้ ส่วน caption เนี่ยเราลงมาดูต่อ caption เราเลือกได้เลยนะ text color สีอะไรนะครับผม หรือว่าจัดชิดซ้ายชิดขวา ตรงนี้ชิดซ้ายจัดกลางชิดขวานะครับ หรือจะเลือก hide ก็ได้ hide ก็คือซ่อนไปเลย แบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับแบบที่เราชอบนะครับเอาโชว์ออกมาก่อน นอกจากนั้นยังปรับสีของตัวหนังสือหรือว่าขนาดของตัวหนังสือด้วย สีสมมุติว่าผมปรับเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็ปรับได้แบบนี้ หรือจะปรับเป็นตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่หมดนะ โชว์ไปบางอันมันน่าเกลียด ผมก็จะ hide แล้วกันนะครับ แล้วกดอัปเดต1ที อันนี้ผมปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่หน้าเว็บกันดีกว่าว่าเป็นยังไงผมจะกดที่รูปลูกตาเลย ปึ๋ง มาแล้วครับ เจ้า Gallery ของเรานะครับ ลองดูนะครับ อยู่ข้างล่างอันนี้พอดีตอนนั้นสอนเรื่อง Pop Up ไม่ได้เอาออกนะครับมาแล้ว Gallery ของเรานะครับ มาแล้ว เห็นไหมครับ แต่ว่า Elementor เนี่ยไม่มี option crop นะครับ จะสังเกตว่าบางรูปเนี่ยมันใหญ่ บางรูปมันเล็กต่างกันนะครับ ก็อาจจะทำรูปให้มาพอดีกันนะครับ มันถึงจะดูสวยใน Elementor นะครับเดี๋ยวเราลองคลิกดูครับ Lightbox เป็นยังไง Lightbox เป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะคล้ายๆกับที่เราเห็นในธีมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Elementor ทำมาให้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Elementor หรือ Block Editor ในสมัยนี้ ก็สามารถที่จะทำ Gallery ได้ง่ายๆแล้วนะครับ แล้วถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าท่านไหนชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้ดูวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาเกี่ยวกับเทคนิคการสร้างเว็บไซต์ เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ